เจอแมวอีกแล้วค่ะ แมวแมวใครอะลูก แมวใครอะสร้อยคอก็ไม่มี สามสี สีขาว สีดำแล้วก็สีเทาๆ แมวจะไปไหนลูก ฮะ ไปอยู่ใต้รถเดี๋ยวเขาเหยียบเอา แมวใครเดี๋ยวนะ เบบี้ นี่ โอ้ไปอยู่ใต้ท้องรถระวังก็เหยียบเอานะลูกแมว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 มา เนี่ยนะ ร้อนเหรอ โอ้ยรถจะเหยียบ มา เร็ว แมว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 มานี่มา แมว มาอุ้ยรู้จักด้วยนะเราเรียกแมวหันบับเลย <laughs> เรียกแมวหันควับเลยค่ะ มา มาเร็ว รถจะเหยียบ เร็วๆ เนี่ย ไปเที่ยวกันมา มาเร็ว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 อุ้ย นั่นน่ะ มา เร็ว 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 มาแมวแมว โอ้ยเร็วเร็วเจ็บขา เดี๋ยว มา โอ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วมามา มามามา แมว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 มา แมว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 โอ้ยไม่มาเลยเหรอลูก เนี่ย เออออกมาออกมาออกมา ออกมาเล่นกันปะ ไปนั่งตรงนู้นไหม ไปนั่งเล่นด้วยกันไหม โอ้ย สร้อยคอก็ไม่ให้จับนิดหน่อยให้จับนิดเดียวแล้วก็เข้าไปมุดอยู่ใต้ท้องรถเลยค่ะ สาวตุ้มเรามากลัวว่ารถจะเหยียบเอาน่ะนะ เบบี้ แมว แมว แมวเล่นตัวนี่ มา ออกมาเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆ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 โอ้ยมันเจ็บขาด้วยนี่คนขาหักอยู่มามา มาเร็ว ไปนั่งตรงนู้นกันปะไปเล่นตรงนู้นกันปะ ค่ะ โอ้ยแมวจ้า ออกมาได้แล้วลูก ออกมาได้แล้ว เร็ว ไปเดี๋ยวพาไปกินไอติม ไปกินไอติมกันไหมคะ ไปกินไอติมกันมา เบบี้ ออกมาลูก โอ้ย แมวนั่นแหละออกมาเร็วๆ เดี๋ยวรถจะเหยียบรถถอยมาเหยียบ มา โอ้ย <laughs> เอาไม่ได้อะ มา มา อ้าปาก มา โอ้ย แหงเว้าแหงนอนลง คนก็เจ็บขาเนาะ มา ไปไป โอ้ย มา เร็วๆ เมียว อะไร อะไร เอาไม่ได้ เนี่ย จับได้แล้ว ไปไกลกว่าเดิม เนี่ยนะ เอาไม่ได้ ไม่มา ไม่มา งั้นก็ไปแล้วนะ ไม่มาไปแล้วนะคะ งั้นก็เจอกันวันหลังนะคะ มันอยู่ที่คับแคบ มาม่าเอาไม่ได้ค่ะ มาม่ากลัวรถจะเหยียบเธอด้วย มาเร็วๆ เบบี้ โอ้ย งั้นก็เอาไว้แค่นี้นะคะ มาม่าก็รีบอยู่ พบกันใหม่คลิปหน้า พบกับแมวตัวต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยวก็มาดูกัน ส่วนตัวนี้เขาไม่ให้เข้าใกล้เลยค่ะ ให้จับนิดนึงแล้วก็ไปอยู่ใต้ท้องรถนะคะ สาวตุ้มก็รีบจะกลับบ้าน ก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ คิดว่าถ้ารถจะออกไปเขาก็คงวิ่งอยู่เนาะ เขาก็คงปรี๊ดหนีเนาะ ไปไกลกว่าเดิม <laughs> เหมือนแกล้งเนาะ บ๊ายบาย เบบี้ บ๊ายบายค่ะ มาม่าจะไปแล้วนะ นี่น่ารัก